สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผมพ่อเฟืออิสานลูกบ้านโคกครับ มื้อนี้มากินต้มปลานิลกันครับ ต้มปลานิล จ้ำแจ่ว ข้าวเหนียว กินอยู่ในห้องคือเก่านั่นแหละครับพี่น้อง แซ่บๆอันนี้พ่อเฟือบ่ได้เฮ็ดเองครับพี่น้อง มีร้านเพิ่นเฮ็ดให้ขาประจำ ครับ ต้มปลานิล หกสิบบาทพี่น้อง แจ่ว ข้าวเหนียว รวมเบิดมื้อนี้ เก้าสิบบาทพี่น้องแต่ละคาบ นี่ล่ะอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยต้องซื้อทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง พี่น้องที่มาทำการทำงานอยู่ในกรุงเทพกรุงไทย หรือปริมณฑล นะครับ นี่เบิ่งเอารถพี่น้อง ที่เฮ็ดได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็ยามวันหยุดครับหรือวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ยามเร่งรีบจั่งซี้ต้องซื้ออย่างเดียวพี่น้อง ต้มปลานิลนี่ก็ หกสิบแล้ว จำเป็นอยู่นำบ้านเราก็พอได้มีเวลาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพนี่ ต้องฟ้าวต้องรีบไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง ข้าวเหนียวนี่ก็ สิบบาทพี่น้อง ผู้ใดกินคำใหญ่ๆก็สามคำ ตะกี้ ห้าบาท นะครับเดี๋ยวนี้ห้าบาทบ่มีขายแล้วครับนี่นะ ห้าบาทนี่ก็คำเดียว กินอิ่มไปเลยนะครับ ต้มปลานิลแซ่บๆโตใหญ่ ข้าวเหนียวก็สิบบาทนะครับ ตำแจ่วนี่ก็สิบบาทพี่น้อง นี่ก็หกหกสิบ เป็นเก้าสิบนี่แหละครับคาบหนึ่ง แบบนี้สัวสามมือสามคาบกันพี่น้อง รวมเบิดเท่าใดบ้าง รวม กาแฟน้ำชาแน่ผู้ใดกินน้ำชาผู้ใดกินกาแฟ สูบ ยาสูบบุหรี่ รวมบวกเข้าไปพี่น้องเบิ่งรถ บ่ บ่กินกับอะไรพี่น้องข้าวต้องกินทุกมื้อถึงสิแพงก็กินคือเก่าล่ะครับนี่ ก็ต้องได้อยู่ได้กินคือเก่า ตำแจ่ว อันนี้ดีนะที่เป็นขาประจำพี่น้อง เพิ่นตำให้ราคาบ่แพง ต้มปลานิลกับ ปกตินี่ก็แปดสิบขึ้นแล้วนะพี่น้อง นี่เพิ่นขายหกสิบข้าวเหนียวก็สิบบาท นี่แหละครับ อยู่ในกรุงเทพกรุงไทย มาเด้อบัดนี้มากินต้มปลานิลแซ่บๆสม น้ำร้อนๆนำกัน กับพ่อเฟือครับนะ ตำแจ่ว ข้าวเหนียว ต้มปลานิลสดน้ำร้อนๆพี่น้อง อย่างไรก็ขอขอบคุณขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี สุหมองสุบอล ครับที่เข้ามาติดตามรับชม อิสานลูกบ้านโคกครับ คลิปนี้มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง โชคดี มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยผู้ใดป่วยผู้ใดยังก็ให้ส่วงให้เซา อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บ พ่อเฟืออิสานลูกบ้านโคก ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง